สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชีวิตที่อังกฤษน้องดอม สิบสาม หมูป่าเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรก่อนเผชิญข่าวร้าย เชื่อว่าในประเทศนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักทีม สิบสาม หมูป่าที่เป็นที่รู้จักจากข่าวโด่งดังทั่วประเทศเมื่อหลายปีก่อนจนวันนี้ก็ได้กลับมามีข่าวอีกครั้งเมื่อหนึ่งในสมาชิก สิบสาม หมูป่าได้จากไปกระทันหันทิ้งเพื่อนๆที่เหลือไว้อย่างลำพังแบบไม่มีวันกลับท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวโลกออนไลน์มีการแชร์ข่าวเศร้าน้องดอมดวงเพชรพรหมเทพหนึ่งใน สิบสาม ทีมหมูป่าที่เคยติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจากไปแล้วโดย เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าสุพัฒน์พงษ์เมธิโกได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวการจากไปของหนุ่มน้อยรายนี้ว่าลูกศิษย์ดอมเสียแล้วเมื่อเช้าโยมยายของเจ้าดอมหมูป่าอะคาเดมี่เราเคยสอนธรรมะให้สมัยประถมมาใส่บาตรพระแจ้งว่าน้องจากไปแล้วบ้านน้องอยู่ใกล้กับวัดนี่ละน้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมากเขียนหนังสือตัวบรรจงสวดมนต์เก่งได้รางวัลจากเราตลอดตอนติดถ้ำหลวงโยมยายก็ออกมาใส่บาตรขอพรพระทุกวันขอให้น้องรอดขอมีปาฏิหาริย์อุตส่าห์รอดพ้นจากติดถ้ำหลวงมาได้ไปเรียนโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดเชียงใหม่จนได้ทุนไปเรียนกีฬาต่อที่ประเทศอังกฤษโยมยายแจ้งว่าเสียเพราะอุบัติเหตุยังไม่แน่ชัดขอให้ดวงวิญญาณเจ้าดอมดวงเพชรพรหมเทพไปสู่ภพภูมิที่ดีภพภูมิที่เจ้าปรารถนาหวังว่าธรรมะของพระอาจารย์ที่ได้สั่งสอนจะติดตัวเจ้าไปทุกหนทุกแห่งและเกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้มาเป็นลูกศิษย์กันอีกเนอะ อาร์ ไอ พี ดอมหมูป่าอะคาเดมี่ขณะที่สังกัดมูลนิธิซิโก้นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ระบุว่าขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของน้องดอมดวงเพชรพรหมเทพนักเรียนทุนมูลนิธิซิโก้ในรายละเอียดและสาเหตุของการจากไปนั้นมูลนิธิซิโก้จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งทั้งนี้เบื้องต้นมีรายงานว่าน้องดอมได้หกล้มหัวฟาดพื้นโดยเจ้าหน้าที่ช่วยกันพยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่น้องก็ไม่ฟื้นหลังจากที่ได้รับทุน Sport Education มูลนิธิซิโก้ไปเป็นนักเรียนฟุตบอลที่อังกฤษเรียกว่าเป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการอีกครั้งเลยทีเดียวครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ